อ๋อดีครับ อืม ครับว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นได้ไงครับ
คือวันนั้น เปิดศาลาหลังโน้นให้เขาเอาเอาเก้าอี้ แล้วรถเก๋งเขามาจอดตรงหน้าเสาไฟนี่แล้วเขาเดินไปหาหลวงพี่ บอกว่าแม่ให้มายืมของไอ้ยืมหม้อหน่อยสี่ลูก หลวงพี่ก็บอกว่ารอก่อนเดี๋ยวเอาเก้าอี้ให้โยมเขาก่อน หลวงพี่ก็พักดึงเขาก็ถอยรถเก๋งมานี่หน้าวัดนี่เลยแล้วก็เดินขึ้นไปข้างบน หลวงพี่ก็เลยเอะใจก็เลยเดินขึ้นประตูหลังโน้นไปดู ในห้องครัว เขากำลังจะหยิบของที่ว่าโยมเขาคัดออกมาแล้วไงเราก็ร้องฮึฮึ ฮึเขาตกใจ เฮ้ยหลวงพี่หนูตกใจหมดเลยเราก็อ้าว เป็นอะไรตกใจเราก็ว่างั้นนะเนาะ พังแล้วก็บอกว่าจะเอาอะไรมั่ง อ๋อหนูจะเอาหม้อสี่ลูกแล้วก็เปิดห้องครัวใหญ่ให้เนาะ เขาไปเห็นหม้อแขกตอนนี้หม้อแขกมันมีอยู่ลูกหนึ่งหูหูมันหายไปข้างหนึ่งก็เลยไม่เอา ก็เลยเอาหม้อเบอร์สี่สิบให้ไปสองลูก แล้วก็ เบอร์สามหกสองลูก แล้วก็อะไรเขาเรียกอะไรนะกระบวย กระบวยอะไรสองอันหรืออันนึงเนี่ยจำไม่ได้แล้ว เราก็เลยมาเปิดห้องครัวล่างให้ มาเอาหม้อแขกให้หม้อแขกมาอยู่ล่างสองลูก เขาก็หันไปเห็นหัวแก๊สอีก เอาหัวเอาบอกเอาพี่หนูเอาหัวแก๊สด้วย เราก็เอาเอาเอา พอเขายกของเสร็จ พอเขาออกไปโยมที่มาเอาของกับเราอีกชุดหนึ่งเขาก็บอกพี่ พี่โดนเข้าไปแล้วมั้งเนี่ย เราก็ยังร้องฮึ มันจะใช่เหรอเราว่าเงี้ยเนาะ
แล้วทุกวันนี้ยังยังไม่ได้เอามาส่งส่งวัดเลยอ่ะ
ยังเงียบเลยก็ที่แรก
ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ครับหลวงพี่
หืม
ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่
ยี่แปด
ยี่สิบแปดกุมภา
ยี่แปดกุมภายี่แปดบ่ายที่เหมือนที่ดูเวลาที่กล้องอ่ะ
ครับ
บ่ายบ่ายเกือบเกือบบ่ายสองนั่นแหละ ประมาณนั้นเนี่ย ก็คุยให้เจ้าอาวาสท่านฟังท่านยังบอกว่า พี่หลวงพี่ หลวงพี่ทำไมไม่ขอเบอร์บอกว่ามันถูกเราหุกไปหมดเลยเลยยังไม่ได้คุยอะไรกันเลยก็เลย เขาออกไปก่อนไง กับ พระองค์เมื่อกี้เนี่ยลูกลูกลูกวัดเมื่อกี้เนี่ยยังบอกว่าหลวงพี่ ปกติหลวงพี่ไม่เคยให้ใครง่ายๆแล้วนี่ทำไมหลวงพี่ให้ง่าย เราก็ยังขำอยู่เลย
อยากอยากจะบอกเตือนวัดต่างๆไหมนะ
เอออยากจะขอเตือนตามวัดต่างๆให้ระวังเรื่องแบบนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะโดนเหมือนผมโดน หม้อหม้อจะอยู่นี่ หม้ออยู่นี่หมดเลยหม้อจะอยู่ตรงนี้ หัวแก๊สจะอยู่ตรงโน้น
นี่แล้วที่กล้องเราเห็นก็ตรงหน้าบันไดใช่ไหม
หม้อหม้ออยู่ตรงนี้ เบอร์สี่สิบ
ปกติมีคนมาขอยืมบ่อยไหม
ก็มีชาวบ้านแถวนี้แหละโยม
ครับแต่เขาก็เอามาคืนให้ตลอด
ใช่ใช่เขามาคืนหมดเลย
มีเจ้านี้เจ้าเดียว
ใช่เจ้านี้เลย
คิดว่าจะได้คืนมั้งพ่อ
ไม่คิดว่าไม่น่าจะได้แล้ว ไม่ได้ก็ปล่อยแล้วเดี๋ยวซื้อคืนวัดเอง
ครับ